ครับ
ขออนุญาตเช็คซาวด์อีกสองเพลงนะครับ พี่โมมาหรือยัง อ๋อ นะครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องเข้าที่นั่งอยู่ตรง หน้าบูธงานขอความกรุณาลุกขึ้นนิดนึงจนถึงจนถึง กล้องอยู่นะครับขอความกรุณาจะมีสาวสวยนุ่มรอบนอเนี่ยรอลุกให้เบิ้งจากบาทแน่ เออใช่หลังเออด้านหลังนะครับด้านหลังกล้องด้านหลังกล้องนะครับด้านหลังกล้องที่ ตรงที่หน้าที่ผมยืนชี้มืออยู่นะครับเอาลุกขึ้นให้เบิ้งจักบาทเนี่ยเออนี่ขอบคุณครับอุ้ยมีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้รอๆลุกขึ้นแล้วหันหลังกลับกลับหลังหันเออเอาลุกขึ้นอีกครับพี่น้องลุกขึ้นอีกลุกขึ้นอีก ลุกขึ้นอีกลุกขึ้นอีกกลับหลังหันแล้วเดินต่อแถวให้หน่อยว่าสวยไหมหล่อไหม เออพอลุกขึ้นแล้วครับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน มีผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
โสมนะครับวันนี้เรามาหาท่านเราแจก เราไม่ขายนะจ๊ะอายุ
สิบแปดปีขึ้นไป
เดินไปรับได้เลยนะครับเอาลุกขึ้นลุกขึ้นระยางไปที่บูธงานของเฮานะครับดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับที่ร้านตู้แช่ร้านสุดทั่วไปมีจำหน่ายขายขวดละ
ครับ สิบบาท
สิบบาทอ่ะแจกกันนะพี่น้องเด้อนะครับกับเพื่อนดื่มโสมโอทีไปอาจารย์พร้อมหรือยังขอสองเพลงให้มันมั่นใจหน่อย อ่ะยังไปรับเลยพี่น้องอีกสักครู่เราจะมีแจกอีก เออตอนนี้พี่น้องเขาที่อยู่ใกล้ๆเดินไปนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีทุกๆที่มื้อนี้ขออนุญาตสถานที่จำกัดจะน้อยหนึ่งวันนี้ขออนุญาตนะครับเช็คเศร้าเดี๋ยวจะน้อยงานไม่มีหยุดสักวันนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเสียงเฮ้าระบบต่างๆนะครับต้องขออนุญาตลั่นและกับแก้ไขเป็นบางส่วนเนาะนะครับเอาไปอาจารย์ไปพี่ขมอดเฮา ลุย
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับให้อุ่นการุณจากแฟนเพล ง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ดานี้หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพล
เอาอีกหนึ่งเพลงนะครับในขออนุญาตท่านกรรมการด้วยนะครับอีกหนึ่งเพลงในน้องอุ๋งอิงนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับตอนนี้เครื่องดื่มสมโอทียังแจกไม่หมดเพราะว่าพี่น้องบลุก
เออ
นะครับเออพี่น้องบลุกขอพวกมาด้านลุกจักบาทนะพี่น้องนั่นลุกจักบาทนะครับแล้วเราที่อยู่รอบๆงานไปเอานะพี่น้องแจกฟรีนะครับแจกฟรีได้พี่น้อง
เพื่อนก็เข้าใจ แจกฟรีจากท่าน
แจกฟรี
เราพอจะมาขายมันไม่ได้ขายนะครับ
แจกฟรีนะครับแจกฟรีเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับลุกขึ้นได้หน่อยนะครับพี่น้องมางานกับมารับออเดอร์นะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีและสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับจากพี่เนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้เรามาเช่นเคยนะครับหนึ่งก้อนอยู่ที่ราคาสามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
ดีใจจะแจกฟรี ครับ อืม
สามก้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบวกอีกสามก้อนเล็กเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้ห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเดี๋ยวพนักงานยางไปหาพี่หาน้องนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นส่วนบนเวทีอ่ะหมอนอิงเข้ามาแจกให้พี่น้องนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนสบู่สมุนไพรแท้เออว่าสีหอมสำไรห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเดี๋ยวพนักงานยางหาพี่หาน้องเดี๋ยวน้องโมโม่ยางเนาะเอาเรามาแจกกันเอา
ครับ
มีเสียงต่อพี่น้องครับ
แจกฟรีแจกฟรีห้าสิบท่าน
แจกฟรีบนเวที
และสาวลำตะพองยังคอยอาย รถไก่ทางโบกสอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวหอมน้องน้องผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง ละอายไปฮักหา สร้างบ่อแน่ เห็นนอคน สร้างมาสนสีแนมนำฝั่งลำตะพองจอย น้องเมื่อคอย อยู่เด้อ สาวลำตะพองยังคอยว่าเอาอายขับรถผ่านเลยแวะทางเข้าป่าพออิ่มแล้วไม่เลยโบกมืออำลาแดดแรงที่ไอ้บ่มาไปลงหาอยู่ลำตะพองพันแล้วพันเล่าก็บ่เห็นเงาอายมาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนทางวันวิ่งสวนกันรถทัวร์ละลองแต่อายก็ดีแต่มองไปลำตะพองเงียบเหงาเช้าแลง หรือที่แกงลืมทางไทยแม่หรือที่แกงลืมทางไทยแม่รักอาแสนให้ที่คุณให้น้องคอยโนตัวจอจอให้แต่มองทางตัวจอจอให้แต่มองทางหากเขามาจากไปปากทางคอยเจ้ามองทางน้ำแล้วตะกองแดดอ่อนพี่ใจไงแล้วมันเคยอ่อนอ่อนแล้วบ่อายหักเขาเจ้านอนกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมใจข้าถามข่าวสาวลำตะคองคิดฮอดอายแต่แต่แม่คอยมองสงสารสาวลำตะคองหากมาแล้วไม่ต่อใจมันเคยอาหารบ้านเราน้องก็เตรียมไว้รอไม่ไหวบ่พอมีที่ฟังพี่เอ๋ยอายทำแฟนเช่นคนไม่คุ้นไม่เคยจะมีสาวคอยมอบใจเอาไว้แนบกองจึงบอกมาทาง ใจมาให้สลับตะคองคอยไอแรงแรงน้ำแรงลำตามาใหญ่ๆว่าอายผู้เดียวนั่นละเดียวมาจอดพักคุยกันความที่กี่วันมันแต่ห้างบ่มีอายได้แต่แนวรอทางหา ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับสมุนสมุนไพรอิงออนนะครับผู้ใดสนใจสนใจยกมือได้พี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวสาวสวยของเราจะยังหาพี่หาน้องเนาะนะครับหนึ่งชุดปกติแล้วราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่วันนี้เหลือเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ครับครับ
ห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับกับเครื่องดื่มสมเหมือนไป เอออ่ะคอย